ข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ไม่มีหน่วยราบไปเลยนี่หว่า
เอ้า
โอ้ย มันปิดซอยเราแล้วเนี่ย <chuckles>
พี่หน้าเพียบเลย จอดถูกซอยด้วยนะเราอ่ะ
โดนปิด <chuckles>
เอ๊ะรถจี๊ปกระจกมันก็ไม่มีนะ
Nope. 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 Nope.
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้เสียงสไนใกล้มาก
อยู่ทางขวาเราอ่ะพี่
หาไหมหาไหม
ไปไปพี่ไป
โอ้ย เรียบร้อยโดนแล้ว <laughs>
มันไม่ยิงคนอื่นมั่งเลยไงเนี่ย
นั่นแหละสไน
อ้าวยิงไม่โดน โอ้โอ้ไอตรงนั้นน่ะไม่ใช่
อ้าวเหรอไอ้กองกองนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
ผมหาก่อน พี่เบลกลางถนนน่ะ
กลางถนน
เนี่ยมันยืนอยู่เลยเนี่ย ชิดกำแพงพี่ออกมาปุ๊บซ้ายมือเป็นกำแพงใช่ไหม
เสียงอะไร
แต่ซ้ายพี่เลยอ่ะ สวย
ก็นึกว่าไอ้พุ่มนี้ตรงข้าง <chuckles> ไม่
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็นึกว่าพรุ่งนี้แหละพี่
ใช่ไหมก็ว่าทำไมยิงมันไม่ตายโถ่เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้าน
ตัวอีกตัวเฮียพี่
สวยโอ้ air support สนุกเลย
โอ้ย
มันหลบด้วยนะยกฮอขึ้นหลบ
โอ้โหมีการหย่อนแล้วห
<laughs>
ย่อนแล้วเร่งด้วย
ไม่มีใครมาเราก็ต้องเคลียร์สองคนนะทหารราบมีแค่เราโอ้โอ้โดนยิงโดนยิง
อุ้ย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 
โอ้แล้วมันยิงโดนทุกเม็ดด้วยนะ <chuckles>
เก็บเก็บแต้มเลยผมอ่ะโอ้ย
อุ้ย <laughs> ไม่มีใครมาแล้ว <chuckles> โอ้โหเวรแล้วยิงแม่นจริง
<laughs> เข้าทุกเม็ด
ๆเข้าทุกเม็ดเลย
อ่านผมนอนตายมันยังยิงผมอยู่เลยอะ
โอ้ เรียบร้อย เจ็ดทิ้งระเบิดใส่ ตอนแรกนึกว่าเคลียร์แล้วนะ เราเดินผ่านมาไม่ค่อยโดนโอ้โหทิ้งระเบิดซ้ำอีก
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจิ้มน้ำเรียบร้อยเลยจิ้มน้ำ <laughs> ตูม
มองไม่เห็นพี่
แล้วนะเนี่ย
ฮะคนอื่นไปไหนหมดเนี่ยพี่
ไม่มีแล้ว
อะไรแล้ว
ไอ้เจ็ตลำนี้ก็จ้องเราอีกแล้ว
มันยิงจากไหนเนี่ย
อยู่ในบ้าน ยิงทะลุไปแล้ว
โอ้โห้
โอ ยว่าแล้วเจ็ตลำนี้ไม่ปล่อยเราแน่
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่มีใครแล้วด้วยอ๋อเขากำลังมากัน
<laughs> มันถึง เอช คิว แล้วเนี่ย
เอช คิว อยู่ข้างหน้านี่เองครับ
ใช่พี่
โอ้ย ซ้ายวิ่งตรงมาแล้ววิ่งมาหาเราแล้วทางซ้ายข้างหน้าน่ะหลังต้นไม้
โอ้โห ถอยก่อนพี่ถอยก่อนถอยก่อน
กำลังจะลุกวิ่งเลย <laughs> ลุกขึ้นแล้วกำลังจะวิ่งเลยขาสตาร์ทไม่ไป
ดิจิตอลดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว
<laughs> ไอตัวที่เห็นก็ยิงตายหมดแล้วไอตัวที่เราไม่เห็นแม่งยิงเราตาย
นั่นน่ะสิพี่